สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับมิติคู่นะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นด่านที่ 14 นะ ด่าน 14 ด่านนี้คือยากพอสมควรเพราะว่าดูครับผมให้ดูนะ ถ้าจริงๆผมก็อยากเล่นระดับนี้แต่ดูพลัง BP แนะนำ 900,000 นะ ไม่ไหวครับ เอาที่ระดับทั่วไปนะเพื่อนๆนะ เล่นทั่วไปก็พอนะครับ ก็คะแนนเราก็อยู่ 400 กว่าๆแล้วนะ ตอนนี้ผมมี 450 ก็ได้อยู่นะครับ ผมว่าเกือบๆ500นะเอาให้แค่ 500 ก็พอละ เพราะว่าด่านนี้มันได้เท่าไหร่นะ 25 คะแนน แต่ต่อไปเราเล่นระดับทั่วไปก็ได้ 25 ก็เป็น 500 คะแนนนะเพื่อนๆนะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ด่านนี้นะครับ แนะนำแหวนเหมือนเดิมครับ ตัวยิงแรงนะคิติคอน อีกคนนึงด้าน DMG นะเพื่อนๆนะ เหมือนเดิมเลยของที่เอาไปเอาล้างไปด้วยนะ ผมเอาไปด้วยก็ได้เผื่อไว้แล้วกันเอาล้างเอาเลือดนะครับ เอาล้างเอาเลือดเอาไปไหมไม่ต้องหรอกมั้ง เอาเลือดหมู่ไว้แล้วกัน อีกคนนึงล้างเลือดหมู่เหมือนกันนะ เหมือนกันเลย เซตประมาณเหมือนกัน ใช้ไก่ทั้งคู่นะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ด่าน 14 นะครับ ใกล้แล้วครับ มีทั้งหมด 15 ด่านนะเพื่อนๆนะ ขอมาจัดให้นะ แยกบีนี่เพื่อนๆสังเกตไหม ไอตัวที่มันขึ้นอยู่บนหัวผมอะ่ะ คำสาปมืดนะครับ มันถึงขั้น 10 ตายแน่นอน ไอ้นี่ขั้น 5 แล้วนะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนเราล้างให้นะ เทคนิคก็แค่ขยับมาด้านหน้านิดนึงแล้วกัน ตำแหน่งเพราะเดี๋ยวมันจะมีลูกแก้วมาเกิดข้างๆเราแล้วมัน เหมือนมาบังกระสุนเราทำให้เรายิงติดตัวเองนะ เลือดเราก็ลดนะ อย่าลืมล้างนะ ให้เพื่อนเราล้างนะครับ นี่เลย พอล้างปุ๊บก็ยิงตามปกติได้เลยนะครับ ระดับทั่วไปนะ นะครับ ลองดูบอสโจมตีเท่าไหร่ นี่เนี่ยลูกแก้วเห็นไหมเพื่อนๆนะ ลูกแก้วมันจะชอบมาโผล่ แล้วต้องดูดีๆ สังเกตดีๆนะ ผมลืม ผมเก็บไอ้แหวนขี้ไว้ก่อนนะ ผมไว้กดตอนผมมีป้อมนะ อันนี้ผมก็ยิงเลี้ยงไว้ก่อน น่าจะ turn นี้หรือเปล่ากดแหวนนะ ให้เพื่อนกดไปแล้วนะเผื่อต้าน damage ผมไม่แน่ใจว่า turn นี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูพร้อมกัน ว่า damage เป็นไง มีบอสมี damage ไหม มันก็อยู่ได้2 turn อยู่ดี เก็บไว้ก่อนนะครับ แหวนขี้นะ เก็บไว้ก่อน ไม่ต้องรีบ เพราะยังไงมันก็ ใช้ตอนที่เรามีป้อมมันมีประโยชน์มากกว่านะ มันจะได้จบไวกว่าด้วย นี่ครับลูกแก้วอยู่ด้านหลังนะ ดูด้านหลังเพื่อนอีกคนหนึ่ง ถ้าเรา เทคนิคง่ายๆก็คือมาถึงปุ๊บขยับตัวไปด้านหน้านิดนึงเอี้ยวไปด้านหน้านิดนึงเพื่อจะหลบลูกแก้วให้หัวมันพ้นลูกแก้วระยะนะครับนะมันจะได้ยิงได้ตลอดไม่ต้องขยับตลอดนะ ไม่งั้นต้องขยับตลอดเหนื่อย ตั้งป้อมก่อนเลยนะเพื่อนนะตั้งป้อมไป ตั้งป้อมได้ก็ตั้งป้อมทั้งคู่ไปนะครับ โอเคแต่เนี่ยถ้าเราไม่ขยับลูกแก้วตั้งแต่แรกนะครับไม่ขยับโผล่ออกมานิดนึงนะเวลาตั้งป้อมแบบเนี้ยมันก็ไร้ประโยชน์นะมันต้องขยับพอไม่ขยับก็ยิงไม่ได้ติดตัวเอง ก็ตาย แต่ถ้าขยับแล้วมันคือมันยิงได้ตลอดเลย นี่ดอกละ 30,000 พยายามขยับนะครับเพื่อนๆนะอย่า เปิดเกมมาถึงปุ๊บเทิร์นแรกอ่ะขยับหัวลงมานิดนึงให้เลย มันมีเนินอยู่อ่ะให้มันมุมได้ประมาณไหนอ่ะเช็คจากมุมก็ได้เดี๋ยวผมเช็คจากมุมให้ เนี่ยของผม58 58ถึง23ประมาณเนี้ยมุมเนี้ยมันจะหลบ ลูกแก้วอยู่แล้ว แต่อาวุธผมมุม6 65นะไอ้60นะไม่ใช่มุมแรงนะ มันสังเกตจากมุมไม่ได้ลองย้อนดูคลิปก็ได้ครับว่าผมขยับประมาณไหนนะครับเพื่อนๆนะ แต่ต้าน damage ก็ไม่น่าจะจำเป็นมั้งระดับทั่วไป ลองไม่กดดู เนี่ยมันจะตายแล้ว turn ยิ่งน้อยเรายิ่งถ้าคะแนนเท่ากันเราได้อันดับสูงกว่านะเพื่อนๆนะ เรื่อง turn ก็สำคัญนะ ต่อไปครับ สวยไหมจบไหม3 เปอร์โอ้โห จบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน นี่ครับแต่ระดับยากนะเล่นยากกว่านี้เยอะ นะครับเพื่อนๆนะ โอเค ได้อะไรเอ่ย ATK เอา ATK ไว้ก่อนนะยิงแรงไว้ก่อนนะ โอ้ยคนเป็น